โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาในรูปแบบที่แปลกๆหน่อยก็คือวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เลย deck แวมไพร์แห่งความมืดนะครับ G-CD02 นะครับ เป็นกล่องที่ออกมาเพื่อเล่นกับ พวกพรีเมียมนะครับ เน้นภาค G เป็นหลักเนาะ เอาแบบ การ์ดที่แบบรีมาของเก่าๆมานะครับ วันนี้เราจะมา แกะ ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เป็นคลิปแกะกล่องเนาะ โอเค เรามาแกะดูกันเลย ตอนนี้ในกลุ่มนี้ราคากำลังเดือดสะพรั่งเลยนะครับ แต่ว่าเรา ได้มาจากร้าน Platinum Card Game นะครับ สนับสนุนมา 2 กล่องด้วยกันครับ มีอีกกล่องหนึ่งเป็นตัวของเจ้า Night Rose นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวกันในคลิปต่อไปครับ มาดูก่อนเลย โอเค ในกล่องก็จะมีประกอบด้วยมีเป็น deck เนาะ แล้วก็มีเป็น playmat กระดาษ เนาะ playmat นะครับ playmat โอเค เป็นของพรีเมียมเนาะ trigger ก็จะมี stand trigger อยู่เลย นะครับ แล้วก็มีวิธีการเล่นอยู่ข้างหลังเนาะโอเค ไป มาดูตัวของ deck บ้างครับ เรามาดูตรง ตัว deck ที่เขาให้มาเนาะ ก็จะ ดูข้างหลังเมื่อกี้แอบเห็น นี่มี Imaginary Gift Protect 2 มาให้ 1 อันเนาะ แล้วก็ถ้าเราไม่ผิดน่าจะ มี Quick Shield มาเนาะ เมื่อก่อนเราเล่นมี Quick Shield นะครับ สมัยภาค V เนาะ มี Quick Shield โอเค แต่ว่าไม่มี Protect 1 มาให้ ก็ถ้าใครอยากเล่น Protect 1 ก็ ต้องไปหามาเอง นะครับ มาดูที่ G ครับ ตัวแรก โอเค ตัวนี้ โอเค เขาบอกว่า เทคใน G Zone ตัวนี้นะครับ มังกรปฐมกาลแห่งความมืด For Mid นะครับ บอกว่าใน G Zone การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกหงายด้วยค่า cost ของความสามารถได้นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ความสามารถจะสามารถ stride ได้โดยไม่ต้องจ่าย cost ของการ stride ก็คือถ้าใบนี้มันหงายอยู่ก็คือเหมือนเคย stride มาแล้ว มันจะลงมาได้เลยโดยไม่ต้องจ่าย cost stride นะครับโดยคือไม่ต้องทิ้งเกรด3นั่นแหละนะครับ มี text auto ในช่อง vanguard ครับ เมื่อลงมา counter blast 1นะครับ เลือก คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองตามจำนวน rear guard ของคุณที่ไม่มี unit อยู่นะตามจำนวนช่อง rear guard ของเราที่ไม่มี unit เนาะ retire unit เหล่านั้นนะครับ ถ้า retire 3ไปหรือมากกว่าได้ soul charge 5และจั่ว1โอเคก็เป็นตัว soul charge ตัวหนึ่งนะครับของ deck นะครับ Soul Charge 5เจ้นะ ตัวนี้ครับผู้จมลึกลงในบาปนะครับชาลาฮอตเป็นชาลาฮอตของ stride เนาะ มี text นะครับ G Break 2ก็คือต้องมีการ์ดหงายใน G Zone 2ใบแล้วนะครับ เป็น Darkness ครับเมื่อ unit นี้โจมตี ให้ counter blast 1นะครับนำ rear guard ของคุณทุกใบเข้าสู่ soul ก็คือดึง rear guard เข้าสู่ soul จนจบการต่อสู้นี้ unit นี้ได้บวก10,000ตาม แล้วก็ถ้าใน soul คุณมีการ์ด10ใบหรือมากกว่า retire rear guard ของคู่แข่งทุกใบนะครับแล้วก็ถ้าจำนวน rear guard ถ้าใน soul ของคุณนะฮะมี15ใบหรือมากกว่าจนจบ turn คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ก็คือ call PG ไม่ได้ เนาะแต่ว่ายังใช้พวก G การ์ดได้อยู่เนาะ ผู้บุกเบิกแห่งกรียุคนะครับ กันวาน ตัวนี้บอกว่ามี text auto เมื่อ vanguard ครับเมื่อโจม auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ counter blast 1หงาย G zone 1ใบ นะครับ soul charge 5ใบแล้วก็จั่วการ์ดตามจำนวน trigger ที่ถูก soul charge ด้วยความสามารถนี้ก็คือชาร์จ trigger ไปเท่าไหร่ก็จั่วเท่านั้นนะครับเป็นตัวเติมมือด้วยนะครับ และจนจบการต่อสู้นี้ในขณะที่คู่แข่งจะ call การ์ดลงบนช่อง guardian ครับหาก ไม่ทำการ call พร้อมกันเท่ากับจำนวน normal unit ที่ soul charge ก็จะ call ไม่ได้สมมติเรา soul charge ไปเป็น normal unit หมดเลย5ใบคู่แข่งก็ต้อง call 5ใบการ์ดนั่นเองไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ อ่ะก็วัดดวงกัน <laughs> ถ้าชาร์จเป็น trigger เยอะได้จั่วถ้าชาร์จเป็น normal unit เยอะอีกฝั่งการ์ดยากนะครับ ในตอนที่ตัวนี้โจมตีนะ อ่ะ ตัวนี้ตัวเก่งเลยตัวเป็นตัว stride ปิดเลยเมื่อก่อนนะครับ อันนี้เป็นผู้ฉีกกระชากความมืดนิรันดร์นะครับ เบลดามาออสนะครับ ตัวนี้นี่เก่งมากสมัยก่อนใช้เยอะแยะมากมายนะครับเป็นตัว G Break 2ครับ one per turn นะครับมี Text Darkness ด้วยนะครับ เมื่อ unit โจมตีถ้าคุณมี soul 10 ใบหรือมากกว่าให้ทำการ Counter Blast 1นะครับเลือกหงายการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้ที่คว่ำอยู่บน G Zone 1ใบก็คือหงายตัวเอง1ใบใน G Zone นะครับ เลือกการ์ดจากบนมือ2ใบเข้าสู่ soul แล้วก็นำการ์ดเกรด0ของคุณ บน rear guard นะครับและ soul ทั้งหมดกลับเข้ากองก็คือมันจะเก็บ trigger หมดเลยกลับเข้ากองแล้วก็สับ นะครับแล้วก็เลือก unit ของคุณ2ใบจนจบ turn unit เหล่านั้นบวก 5,000 นะครับและเมื่อจบการต่อสู้ stand unit นี้ได้-2คือตัวอันนี้มันเป็น3 drive เนาะตีไป3 drive stand มาได้-2ก็ตีไปอีก1 drive แล้วก็เลือก2ตัวบวก 5,000 ด้วยนี่ตัวนี้เป็นตัวแบบว่าถ้า trigger ใน soul เราเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถเอากลับไปได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ตัวต่อไปก็เป็นตัวของบาลัมนะครับบาลัมเนี่ยเป็นตัวเปิด stride ของเมื่อก่อนเลยนะเป็นตัวเปิด stride ตัวแรกนะครับมันบอกว่า counter blast 1เลือกการ์ดที่คว่ำอยู่ใน G Zone นะครับที่ชื่อเหมือนกับมันก็คือชื่อเหมือนกับบาลัมนะครับ ก็คือต้องหงายตัวเองนะครับ ก็คือเลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบ unit นี้จะได้ power ตาม unit ที่เลือกใบนั้นนะครับแล้วก็ แล้วก็จะได้บวก1นะครับ แล้วก็ retire ด้วยใบนั้น สมมติเรามีใบนี้อยู่เนาะเราก็เลือก retire อะไรเงี้ยใน rear guard เนาะแล้วก็บวกพลังตามนั้นเลยแล้วได้บวก1แล้วครับ แล้วก็สามารถ soul charge 2ตามจำนวนการ์ดที่หงายใน G Zone นะครับ ก็คือถ้าหงายมีการ์ดหงายใน G Zone ประมาณ 4 ใบก็จะ soul charge ได้ 4 ใบ เอ้ย soul charge ได้ 8 ใบ 2 ต่อ 1 เนาะ แล้วก็มี text G Break 3ครับ Darkness ด้วย ถ้าจำนวนการ์ดใน soul คุณเป็น 13 ใบหรือมากกว่าคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรด 1 ลงในช่อง guardian ได้ เมื่อก่อนเนี่ยการ์ดเกรด1เป็นการ์ด PG เนาะ มันก็เก่งมากเลยบาลัมสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าทั้งตัวบาลัมแล้วก็ตัวเนี่ยที่มันจะต้องหงายตัวเองเนี่ย มันให้มาอย่างละใบนะครับ แสดงว่าเราจะต้องซื้อ 2 กล่องถึงจะเริ่มเล่นได้นะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของ G Guard นะครับ G Guard เนี่ยคือการทิ้ง heal แล้วก็เอาเกรด4อันนี้มาการ์ดแล้วก็เป็นนับเป็น G Zone ด้วยนะ มันก็จะหงายเป็นการ์ดใน G Zone เหมือนกันนะครับ G Guard อันนี้บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับ ถ้า soul คุณมี 10 ใบหรือมากกว่าจนจบการต่อสู้นี้ unit นี้ได้ shield บวก10,000นะครับ ได้ shield บวก10,000ก็เป็นการ25,000ถ้า soul มี 15 ใบ เลือก unit ของคู่คุณกี่ใบก็ได้จนจบ turn เหล่านั้นได้รับความสามารถ ต้านทานเนาะก็คือไม่สามารถถูก retire หรืออะไรได้ก็ตามมันจะต้านทานหมดเลยนะครับ retire ไม่ได้ จากทุกช่องเลยนะ vanguard rear guard แล้วก็ guardian นะครับ การเอาการเตะการ์ดเมื่อก่อนมีการเตะการ์ดเยอะแยะนะครับอันนี้บอกว่าเป็น auto นะครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ในการต่อสู้ที่ van คู่แข่งโจมตีนะครับ ถ้าคุณมี soul 10ใบหรือมากกว่า counter blast 1บวก shield 5,000แล้วก็เลือก vanguard ของคุณ1ใบจนจบ turn นะครับ ได้ power บวกอีก5,000โอเคก็เป็นการปั๊มพลัง vanguard ด้วยนะครับจนจบ turn เลยนะ อันเนี้ยคือลงมาแล้วจิ้มได้จนจบ turn เลย บวก 5,000 นะครับอ่ะ guardian ตัวนี้บอกว่า auto ครับ G break 1นะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian นะครับ จะเลือกหงาย guardian ที่คว่ำอยู่ 1 ใบนะครับ ก็คือหงายพวกเนี่ย guardian สีเขียวๆเนี่ยที่คว่ำอยู่ 1 ใบ soul charge 1แล้วก็ต่อจำนวน soul ทุกๆ 5 ใบ จะได้ shield บวกอีก 5,000 ทุกต่อ soul ทุก 5 ใบเนาะโอเคนี่ก็สามัญโอเค มาดูที่ตัว อันนี้เป็นตัวชาลฮอตนะครับชาลฮอตร่าง V นะครับชาลฮอตร่าง V บอกว่าเมื่อเริ่มต้น Battle Phase นะครับ unit ทั้งหมดได้บวกพันตามจำนวน soul นะครับ บวกพันตาม soul ตัวนี้ตีแรงควายมากนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตี counter blast 1 stand rear guard ที่หงายหน้าของคุณ 1 ใบ ก็คือ stand ข้างได้ใบหนึ่ง แล้วก็ถ้าใน soul มี 13 ใบ stand อีกใบ ก็คือถ้า soul มี 13 ใบ มันจะ stand 2 ใบ มันจะเป็นตัวตี 5 wave ในช่วงของ ride แรกที่เรายังไม่ได้ stride เนาะตัวชาลฮอตตัวนี้ก็ให้มา 2 ใบนะครับ แล้วก็ตัว ผู้ให้บาปไลลินนะฮะชาลาฮอตตัวที่เป็นตัวฐาน stride ตัวนี้ บอกว่าเมื่อ unit ที่เป็น stride เนี่ยทำการ stride ลงมันนะครับเราจะได้ soul charge 2นะครับและถ้าคุณมีการ์ดที่มีความสามารถ Darkness 4ใบหรือมากกว่าใน soul คู่แข่งจะ retire rear guard ตัวเอง1ใบนะครับ โอเค แล้วก็ G Break นะครับ Darkness อ่ะลืมบอก text Darkness Darkness ก็คือจะติดก็ต่อเมื่อเรามีการ soul charge ใน turn นี้นะครับDarkness เมื่อ unit นี้โจมตีถ้าคุณมี soul 10 ใบหรือมากกว่าจนจบ turn unit นี้ได้รับ power นะครับบวก 5,000 และคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดเกรด0ก็คือ call trigger มากาดไม่ได้ นั่นเอง อันนี้เป็นไอ้เทคข้างล่างเนี่ย มันเป็นเทคตอนที่ไม่มีฐาน stride เนาะสุดท้ายมันไม่นับตอนที่มีตัว stride ทับมันอยู่นะครับ โอเค อ่ะ ก็หลักๆเอามา soul charge นั่นแหละแต่ละฮอต ตัวนี้ตัวเก่งนะครับ เทอร์เลอร์เนี่ยบอกว่าเมื่อเราถ้าเรามี soul 10ใบหรือมากกว่าเนี่ยมันจะบวก power 10,000 แล้วมันบวก shield 10,000ด้วยนะครับ เป็นตัวเกรด3การ์ดหมื่นนะครับเมื่อ unit นี้โจมตี van ถ้าคุณมี soul 10ใบหรือมากกว่านะครับ นำ rear guard ของใบอื่นของคุณ 1 ใบเข้า soul จั่ว2ก็คือเติมมือได้ด้วยเป็นใบการ์ดด้วย อันนี้เมื่อก่อนเก่งมากในยุค V นะครับ ก็ให้มา 2 ใบ แล้วก็ No Life King นะครับ No Life King เป็นการ์ดยุค V เนาะเมื่อลงสนาม soul charge 1แล้วบวก 2,000 ตามจำนวนการ์ดใน soul นะครับ เมื่อแล้วก็มี text auto ในช่อง van นะครับ เมื่อโจมตี เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมีการ์ดใน soul 13 ใบหรือมากกว่า counter blast 1นำการ์ดในมือ 1 ใบ และ rear guard ของคุณ 3 ใบเข้า soul นะครับ ride การ์ด 1 ใบจาก soul ในสภาพตั้ง และ unit นี้ได้รับ cri บวก 1 นั่นเอง โอเค unit นั้นนะก็คือ ride แรกเราอาจจะเปิดเป็น No Life King ก่อนนะครับ เพื่อตีถ้าคือการ stride อ่ะคืออีกฝั่งต้องเป็นเกรด3ก่อนใช่ไหมเราเปิดด้วย No Life King เสร็จแล้วปุ๊บ เราอาจจะถ้าเรามี สารฮอตตัวนี้ใน soul ถ้ารอบต่อไปเราจะ stride แล้วก็ ride กลับมาเป็นตัวนี้ หรือว่าเราอาจจะ ride กลับมาเป็นตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้ เนาะให้ No Life King มาอาจจะให้เล่นแบบนั้น แล้วก็ ตัวนี้ฮอวอนแดมนะครับ มีเทคทั้งช่อง van และช่อง rear guard นะครับ เมื่อลงสนาม ถ้าคุณมีการ์ดใน soul 20 ใบหรือมากกว่านะครับ จนจบ turn ในกรณีที่คู่แข่งจะ call การ์ดจากมือลงช่อง guardian นะครับ คู่ต้อง call ให้ shield พื้นฐานของการ์ดเหล่านั้นรวมกันเป็น 20,000 นะครับ ก็คือถ้า ปา PG มาก็คือต้องขออีก 20,000 เนาะ ตัวนี้ก็เมื่อก่อนเป็นตัวปิดได้เลยนะตัวนี้ นะ ตัวนี้ กัสทีนนะครับกัสทีนบอกว่า เมื่อเริ่มต้น ride phase ถ้าจำนวนการ์ดใน soul คุณเป็น 8 ใบหรือมากกว่า เลือก rear guard เกรด3ที่มีความสามารถทั้งเด็ดของคุณ 1 ใบ สามารถนำใบนั้นกลับขึ้นมือได้ ก็คือเอาขึ้นมือได้ แล้วก็เอา rear guard เกรด3ขึ้นมือ แล้วก็เอาเป็นตัวทิ้ง stride ได้นั่นเองตัวนี้ แล้วก็มีเทคนะครับ เป็น con นะครับ G break 2 Darkness นะครับ ในขณะที่ unit นี้เข้าช่อง rear guard นะครับ เลือกการ์ดเกรด2จาก soul ของคุณไม่เกิน 2 ใบนะครับ ส่ง unit เหล่านั้นลงช่อง drop แล้วก็การ์ดนี้จะได้รับความสามารถของการ์ดเหล่านั้นทั้งหมดนะครับเป็นตัวก๊อปเทค ให้มา 2 ใบ ตัวนี้ตัวเก่งนะครับ ตัวหลักอาจจะต้องใช้เยอะหน่อยนะครับ มี text ทั้งช่อง guardian แล้วก็ช่อง rear guard ถ้าคุณมีการ์ดใน soul 7 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ power บวก 5,000 แล้วก็ shield บวก 5,000 นะครับ แล้วก็มี text ทั้งช่อง van และช่อง rear เมื่อลงสนามนะครับ counter blast 1ค้นหาการ์ดจากกองการ์ดและ drop zone คุณไม่เกิน 3 ใบ ที่มีชื่อเหมือนกับ unit ของคุณ 1 ใบบนบอร์ดนะ แล้วก็นำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ soul ถ้าค้นหาจากกองการ์ดสับกอง ก็คือเป็นตัวการันตี soul เนาะการันตี soul charge แบบเลือกการ์ดมานะครับเราก็อาจจะไม่ชาร์จไม่โดน trigger อะไรประมาณนี้ เนาะ เลือกอีก 3 ใบเข้า soul Executioner นะครับ Demon Deck นะครับ มี text ในช่อง vanguard นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีการ์ดเกรด2หรือสูงกว่า unit นี้รับ power บวก 5,000 นะครับจบการต่อสู้ นะครับ แล้วก็มี text ช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนาม counter blast 1 soul charge 3ถ้า soul เป็น trigger ได้จั่วนะครับอันนี้ต่อไป แล้วก็ Tragic Claw นะครับ มี text ช่อง van ช่อง rear เมื่อ unit อื่นของคุณเข้าสู่แถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้นะครับ soul charge 1นั่นเองนะครับ เอาเป็นตัว soul charge เนาะแล้วก็มี text Darkness ครับ G break 1ว่าเมื่อมี unit อื่นของคุณเข้าสู่ช่อง แถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ ถ้าจำนวนการ์ดใน soul มี 10 ใบหรือมากกว่า จนจบ turn unit นี้ได้รับความสามารถ boost นะครับ ก็คือเป็นตัว boost 9,000 แล้วก็ถ้าจำนวนการ์ดใน soul มี 15 ใบ บวก 2,000 เป็นตัว boost 11,000นั่นเองตัวนี้ แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ใส่นะ โอเค อันนี้ ตัวนี้ครับ เบลฟารีเฟเซอร์นะครับ มี text G break 2 Darkness นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีถ้าจำนวน soul เป็น 8 ใบหรือมากกว่าจะจบการต่อสู้นั้น unit นี้ power บวกหมื่นแล้วก็คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรด0ลงช่อง guardian ได้นะครับ อันนี้ก็ห้ามการ์ด ก็ดีนะครับ เป็นตัวห้ามการ์ดก็คือพรีเมียมเนี่ยมันจะมีสามารถใส่ได้ทั้งต้องเลือกนะครับ ว่าจะใส่แบบเป็น Guardian เป็น Perfect Guard เนี่ยเกรดอะไรเกรด0หรือเกรด1ก็ต้องเดาเอาฝั่งตรงข้ามเอาว่าเขาใส่อะไรเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ใส่เป็น draw เนาะเพราะว่าจะมีที่ให้ใส่พวกตัวเกรด1เยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้ Dimension Creeper บอกว่า เป็น text ช่อง rear guard นะครับ ถ้าใน soul คุณมีการ์ดเกรด3 unit นี้บวก5,000นะครับ ตัวตี13,000เลยนะครับ แล้วก็มี text active ไม่อยู่ใน soul ครับ counter blast แล้วก็เอาการ์ดใบนี้ไปใต้กองแล้วก็ soul charge 3ถ้าอยู่ใน soul นะครับ Skill Blast Skill Blast มี text ช่อง van ช่อง rear ใน turn คุณถ้าใน turn นี้เคยมีการนำการ์ด1ใบหรือมากกว่าเข้าสู่ soul ด้วยความสามารถ คือค่า cost ของการ์ดจริงๆมันคือ Darkness แหละ แต่ว่า ในภาค V มันแบบว่าไม่ได้แบบมี text Darkness ตรงๆนะครับ ก็เลยเป็นความสามารถแบบนี้นะครับ แล้วก็ unit นี้บวก5,000นะครับ ถ้ามี soul การ soul charge เนาะเป็น text con เนาะไม่ใช่ auto แสดงว่าติดแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อลงสนามจากบนมือนะ ดูการ์ด5ใบลงสุด เอาการ์ดเกรด3ไม่เกิน1ใบจากในนั้น ขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับ ถ้านำขึ้นมือทิ้งมือด้วยนะครับ แล้วก็เวเลียน Killer Tail นะครับ มี text act นะครับ ช่อง rear guard once per turn rest unit นี้นะครับจากนอนนะนำการ์ดจาก drop zone ของคุณหรือ damage zone ของคุณเข้าสู่ soul เนาะถ้าเอา damage เข้า soul เนี่ยให้เอาการ์ด top เนี่ยหงายแล้วก็ อ่ะคว่ำคว่ำแล้วก็เข้า soul ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ติด trigger นะ แล้วก็ใน soul ถ้าใน soul มีตัวมันเองนะครับ3ใบมันจะเป็น counter charge 1ก็เอามาไว้เล่นกับตัวเมื่อกี้ที่search ตัวเดียวกันอ่ะ3ใบเข้า soul เนาะ แล้วก็ stand ถ้ามันมีมัน3ใบอยู่ใน soul มันจะแบบว่า counter charge ได้แล้วก็ stand ได้ โอเค Yellow Blow นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ unit เกรด2หรือสูงกว่า soul charge 1โอเค แล้วก็บวก 5,000จนจบ turn แล้วก็เมื่อถูก ride ทับสามารถ soul charge 2ได้ ถ้า charge trigger ได้จั่ว ให้ 2 ใบ อันนี้ก็เป็นตัวแบบ ride line เนาะ แล้วก็เยเกอร์ เยเกอร์บอกว่ามี text auto ใน turn คุณ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ด้วยความสามารถนะครับ หรือว่าค่า cost เนี่ยจะได้ counter blast 1จั่ว1ได้เนาะแล้วก็มี text act นะครับใน soul ต้องติด Darkness ก่อนด้วยนะ ต้องมีการการเข้า soul counter blast 1ที่การ์ดบนมือ1ใบ ถ้าคุณมี การ์ดใน soul 6หรือมากกว่า soul charge 1แล้วก็หลังจากนั้น ถ้าคุณมีการ์ดใน soul 10ใบหรือมากกว่านำการ์ดใบนี้ขึ้นมือได้ นะครับ แล้วก็ถ้าใบนี้มันอยู่บนมือแล้วเราจะทิ้ง stride เนี่ยเกรดจะบวก2ก็คือเป็นการทิ้ง stride ได้เลยให้มา2ใบ Dimension Keeper ครับ แต่อันนี้เป็นตัวเก่านะ ตัวเก่าบอกว่า text มีแค่ text act เมื่ออยู่ใน soul นะครับ เอา unit นี้ลงช่อง drop แล้วก็ถ้า vanguard เป็น Dark Irregular นะครับ ได้ soul charge 2ให้มา2ใบ อันนี้ก็เป็นสกิลบัสนะครับ ตัวเก่าเป็นร่างของ stride ร่าง stride ร่างเป็นร่างคอ stride นะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่ soul เอ้ยไม่ใช่เข้าสู่ soul เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ เลือกแสดงการ์ด เกรด3จำนวนมือ1ใบ ค้นหาการ์ดเกรด3ที่มีชื่อชาลาฮอตนะครับ1ใบนำขึ้นมือสับกอง จากนั้นทิ้งการ์ด1ใบนะครับ แล้วก็ถ้าโดนเป็นตัวทิ้ง stride ถ้าโดนทิ้ง stride เกรดบวก2อันนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ เป็นตัวเริ่ม Enigmatic Assassin นะครับ Enigmatic Assassin บอกว่า text มี auto ไม่อยู่ใน soul ถ้ามีการ Darkness เกิด Darkness ก็คือมีการเข้า soul นะครับ เมื่อเริ่มต้นช่วง Attack Step ของคุณ ถ้าจำนวนการ์ดใน soul มี 10ใบหรือมากกว่า คุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลงได้จากใน soul นะ แล้วก็บวก 5,000 นะครับ จากนั้นถ้า vanguard ถ้าจำนวนการ์ดใน soul มี 15 ใบหรือมากกว่าบวก10,000นะครับ ก็คือเอามา call boost เป็นตัว boost 15,000ได้ นะครับ อ่ะ เป็น trigger text ครับ เป็น critical trigger นะครับ มี text ช่อง rear guard G break 1ถ้า vanguard ของคุณโจมตีนะครับนำ unit นี้เข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็จั่ว1แล้วก็ vanguard บวก10,000นะครับ ให้มา 2 ใบ แล้วก็คลิทิ้งไตนะครับ ถ้าจะโดนทิ้งไตถ้าเอาใบนี้ทิ้ง stride ก็จะเป็นเกรด3เนาะให้มา 2 ใบ แล้วก็มี Sentinel ครับ มีพิทักษ์มาเป็นคริพิทักษ์คริ shield 30,000แล้วก็มีดอ Sentinel นะครับ ดอพิทักษ์ก็คือ text คือ PG ครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian นะครับ ที่มือ1ใบเลือก unit 1ตัวไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้ แล้วก็มี stand ครับ stand text ในช่อง rear guard ช่อง Guardian นะครับ G break 1ถ้าคุณมี soul 10ใบหรือมากกว่าบวก 5,000 บวก power 5,000 แล้วก็บวก shield 5,000 ด้วย แล้วก็ ถ้าเข้าสู่ช่อง Guardian แล้วอีกฝั่งโจมตีไม่ฮิตเอาการ์ดใบนี้เข้า soul เป็น stand กันแมว แล้วก็ stand แมว แล้วก็ มี text นะครับ act ในช่อง rear guard G break 1นำ unit นี้ไปวางไว้ใบบนสุดของกองการ์ด แล้วก็สับกองนะ มันจะไม่การันตีเช็คนะ แต่มันเอาไปสับกองด้วย แล้วก็ soul charge 1นะครับ ถ้าจำนวนการ์ดใน soul มี 6 ใบหรือมากกว่าได้หงาย dam นะครับ แล้วก็ถ้าจำนวนการ์ดใน soul มี 10 ใบหรือมากกว่าได้จั่ว1ให้มาอย่าง2ใบ แล้วก็มี heal 2ใบ แล้วก็มี heal text นะครับ อันนี้บอกว่า heal ใบนี้บอกว่าถ้าทิ้งเป็นค่า cost ของ Guardian นะครับ ก็คือถ้าทิ้งเป็น G guard เนาะ bind การ์ดใบนี้ในสภาพหงาย แล้วก็ bind heal trigger ใบอื่นจาก drop zone 1ใบในสภาพหงาย ก็คือต้อง bind heal 2ใบเนาะ จะ counter charge หรือว่าจะ soul charge ก็ได้ ให้มา 2 ใบ แล้วก็มีตัวเริ่มอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเริ่มของภาค V นะครับ เมื่อถูก ride ทับจั่วการ์ด1ใบ จากนั้นถ้า van ของคู่แข่งเป็นเกรด1หรือสูงกว่าได้ quick shield นะครับ ก็ quick shield ก็คืออันนี้ถ้าเราเริ่มหลังเราได้ quick shield นะครับ อ่ะ ก็จบไปนะครับกับการแกะกล่องดูนะครับ จากที่ดูเนี่ย ซื้อกล่องเดียวเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละใบเนี่ยมันก็แบบให้อย่างละ2เนาะถ้าซื้อ 2 กล่องแล้วก็อาจจะบวกการ์ดแบบเสริมของพวกเคลเอลิเมนทัลแล้วก็ พวก ของ เก่าๆนิดๆหน่อยๆผมว่าเล่นได้เลย หรือว่าถ้าใครงบน้อยซื้อ 2 กล่องเนี่ยก็พอจะเล่นได้ถูๆไถๆ แบบว่าถ้าสู้กับ เป็นจังหวะด้วยอาจจะเป็นบางจังหวะ แต่ถ้าสู้กันเองเนี่ย ก็พอที่จะได้เนาะอาจจะขาดการ์ดแบบพวกสามัญสมัยก่อนนิดหน่อยอาจจะหาของเก่านิดหน่อย โดยรวมถือว่า ให้มา ค่อนข้างคุ้มทีเดียวนะครับสำหรับ กล่อง deck แวมไพร์แห่งความมืดนะครับสำหรับวันนี้การ รีวิววันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ